ชัยภูมิ จังหวัดที่ไม่ควรเป็นแค่ทางผ่าน มีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดชัยภูมิหน้าฝนครั้งนี้เป็นอะไรที่ประทับใจมาก และสถานที่ที่อยากจะมาบอกว่าสายรักธรรมชาติ สายถ่ายภาพ สายส่องสัตว์ ไม่ควรจะพลาดเลยคือที่ทุ่งกะมังแห่งนี้ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ได้รับการขนานนามว่าซาฟารีเมืองไทย หรือดินแดนสวรรค์ของสัตว์ป่าเมืองไทย เพราะพื้นที่แห่งนี้มีทั้งความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งอาหารชั้นดี และเป็นบ้านที่ปลอดภัยสำหรับสัตว์ป่าหลากหลายชนิดเลย ซึ่งทุ่งกะมังเนี่ยตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ที่นี่เรียกได้ว่าอยู่ในป่าลึกเลยแหละ เพราะกว่าจะเข้ามาถึงเราต้องขับรถเข้ามาจากด่านเก็บเงินเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอีก ยี่สิบห้า กิโล ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะ เนื่องจากเราไม่สามารถขับรถเร็วได้เลย เพราะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็ต้องระวังสัตว์ป่าที่อาจจะโผล่มาจ้าเอ๋ระหว่างทาง พอเข้ามาถึงใจกลางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว เราก็จะเห็นทุ่งหญ้าสีเขียวขนาดใหญ่ พอมองเข้าไปก็จะเจอกับกลุ่มของเนื้อทราย กลุ่มของกวาง ที่อยู่อาศัยกันตามธรรมชาติ แล้วสัตว์ป่าที่นี่จะไม่ค่อยตื่นกลัวนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเท่าไหร่นะ อาจจะเพราะว่าเขารู้ว่าที่นี่คือบ้านของเขา ไม่มีใครทำอันตรายเขาได้ เลยทำให้เราได้เห็นพฤติกรรมของสัตว์ป่าเหล่านี้อย่างใกล้ชิดได้ ที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมธรรมชาติแบบไปเช้าเย็นกลับ หรือจะพักค้างคืนโดยการกางเต็นท์ หรือเข้าไปพักในบ้านพักก็ได้นะ แต่การขอเข้าพักในบ้านพักต้องทำเรื่องขออนุญาตล่วงหน้า สิบถึงสิบห้า วันก่อนเข้าไป ส่วนเรื่องลานกางเต็นท์อันนี้เราไม่แน่ใจเลย ต้องลองสอบถามกันดูนะคะ ข้อดีของการได้เข้าไปนอนพักข้างใน คือตื่นเช้ามาเราจะได้เจอกับวิวสวยๆ พร้อมกับมองเห็นฝูงกวางออกมาเดินเล่นในทุ่งหน้าบ้านแบบนี้ ได้มีเวลาเหลือเฟือในการไปเดินในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีทั้งเส้นทางที่เราสามารถเดินเองได้ และเส้นทางที่ต้องใช้เจ้าหน้าที่นำทางเข้าไป ถ้ามาในช่วงหน้าแล้งจะมีโอกาสได้เห็นเหล่าสัตว์ป่า ทั้งช้างป่า กวาง และอาจจะมีกระทิงออกมาเล่นน้ำ หรือกินน้ำอยู่ริมๆอ่างเก็บน้ำด้วยนะ ส่วนถ้ามาหน้าฝนเราก็จะได้เห็นความเขียวชอุ่มของทุ่งหญ้า และป่าเขาที่ยังอุดมสมบูรณ์แบบพวกเรานี่แหละค่ะ อยากให้ป่าแห่งนี้ยังคงอยู่ต่อไป เป็นแหล่งอาหาร เป็นบ้านให้สัตว์ป่า และเป็นสถานที่ให้เด็กๆได้เข้ามาเรียนรู้ นอกจากจะเป็นสวรรค์ของสัตว์ป่า จะได้อยู่เป็นแดนสวรรค์ให้นักท่องเที่ยวอย่างพวกเราได้นานๆ